เรียนคณะกรรมการกำกับติดตามคุณภาพงานด้านโภชนาการของสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษที่เคารพทุกท่าน ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ การรายงานการดำเนินงานโภชนาการสถานศึกษา ตามคู่มือมาตรฐานด้านโภชนาการสำหรับสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ ประจำปีพุทธศักราช 2567 บริหารงานโดยนายบุรินทร์ สาลีคำ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ และนางสาวชมพู ภูศรีนวล รองผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ดำเนินงานด้านโภชนาการ โดยนำนโยบายแนวปฏิบัติของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ มาปรับให้เข้ากับบริบทของสถานศึกษา ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านคุณภาพอาหาร มีการจัดอาหารที่มีคุณภาพ ตามหลักโภชนาการ และปริมาณที่เหมาะสม เพียงพอกับนักเรียนทุกคน อาหารที่ปรุงสุกแล้วได้รับการตรวจสอบคุณภาพอาหาร ด้านคุณค่าทางโภชนาการ เพื่อลดหวาน มัน เค็ม และเรายังมีระบบการจัดเก็บรักษาอาหารที่ถูกสุขลักษณะ มีการจัดรายการอาหารตามบริบทของพื้นที่ และมีเมนูอาหารหมุนเวียนในแต่ละเดือน นอกจากนี้ ครู บุคลากร ผู้ปกครอง ผู้เรียน ยังมีส่วนร่วมในการเสนอรายการอาหาร และดำเนินการตามแผนที่วางไว้ การเลือกซื้ออาหารสด ให้ความสำคัญกับความสะอาด สดใหม่ และปลอดสารพิษ เลือกซื้ออาหารจากแหล่งผลิตที่น่าเชื่อถือ และคุ้มค่า เหมาะสมกับราคา พร้อมมีการรายงานผลการดำเนินงาน และเอกสารอ้างอิงอย่างครบถ้วน การเลือกซื้ออาหารแห้งและเครื่องปรุง เรามีคณะกรรมการการจัดซื้อ และการตรวจรับอาหาร โดยเลือกซื้ออาหารแห้งที่มีความสะอาด มีคุณภาพ และปลอดสารพิษ รวมถึงตรวจสอบวันหมดอายุอย่างเคร่งครัด นอกจากนี้ยังมีมาตรการในการตรวจสอบคุณภาพของอาหารแห้ง และรายงานผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง น้ำดื่มและน้ำใช้ของเราเน้นความสะอาด ปลอดภัยได้มาตรฐาน และมีปริมาณเพียงพอ โดยมีคณะกรรมการควบคุมดูแลการให้บริการน้ำดื่มน้ำใช้ พร้อมรายงานผลการสำรวจตรวจสอบแหล่งน้ำ มีการรณรงค์การใช้น้ำอย่างประหยัด และสรุปความพึงพอใจที่มีต่อน้ำดื่มและน้ำใช้ ดำเนินการเฝ้าระวังทางสุขาภิบาลอาหาร ซึ่งมีการเฝ้าระวังเรื่องอาหารเป็นพิษ โดยเก็บตัวอย่างอาหารที่ปรุงสุก เพื่อตรวจสอบอย่างน้อย 1 วัน อาหารทุกมื้อจะปรุงสุกใหม่ สะอาด ปลอดภัย ไม่ค้างคืน และมีภาชนะในการเก็บอาหารที่ปรุงสุกอย่างมิดชิด เพื่อป้องกันสิ่งปนเปื้อน ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการ กำหนดนโยบาย เป้าหมาย และโครงสร้างการบริหารงาน โดยการมีส่วนร่วมกำหนดนโยบาย ด้านดูแลสุขภาพผู้เรียน ส่งเสริมโภชนาการ และการจัดทำแผนงาน โครงการด้านอาหาร โภชนาการ สุขภาพผู้เรียน รวมถึงการจัดทำโครงสร้างการบริหารงาน และคู่มือแนวปฏิบัติในการดำเนินงานโภชนาการ พร้อมทั้งแต่งตั้งคณะกรรมการด้านโภชนาการ การวางแผนและการปฏิบัติการจัดเลี้ยงอาหารผู้เรียน มีการดำเนินการวางแผนจัดเลี้ยงอาหารสอดคล้องกับงบประมาณที่ได้รับจัดสรร รวมถึงกำหนดแนวปฏิบัติในการรับประทานตามหลักโภชนาการ และมีการสรุปความพึงพอใจของผู้เรียน เพื่อนำไปพัฒนาและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง การบริหารการเงินและพัสดุ เกี่ยวข้องกับการจัดบริการอาหารผู้เรียน แผนการจัดซื้อ จัดหา บำรุง รักษา พัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง การจัดซื้อ จัดจ้าง เป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลัง หรือแนวทางปฏิบัติของหน่วยงานต้นสังกัด การเบิกจ่ายเงินเป็นไปตามระเบียบการเงินการคลัง และมีการบันทึกตรวจสอบพัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง เป็นไปตามระเบียบอย่างถูกต้อง การพัฒนาบุคลากร ผู้เกี่ยวข้องด้านโภชนาการและสุขภาพผู้เรียน มีการวางแผนงานและโครงการพัฒนาบุคลากรด้านอาหารและโภชนาการ ผู้บริหารสถานศึกษา และครูที่รับผิดชอบอาหารกลางวัน แม่ครัว และผู้สัมผัสอาหาร เข้าร่วมการพัฒนาศักยภาพด้านอาหารโภชนาการ และสุขภาพเด็กวัยเรียน ด้านสุขาภิบาลอาหาร ตามมาตรฐานโภชนาการ ส่งเสริมด้านอาหารโภชนาการ และส่งเสริมสุขภาพ โดยมีการจัดอบรมและฝึกทักษะการดูแลสุขภาพให้แก่ครู ผู้ปกครอง และนักเรียน มีคณะกรรมการนิเทศ กำกับ ติดตาม ตรวจสอบการดำเนินงานตามแผนและปฏิทินปฏิบัติงานในการดำเนินงานด้านโภชนาการ ด้านที่ 3 ด้านคุณภาพของผู้ปฏิบัติงานประกอบอาหาร ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ให้ความสำคัญสุขอนามัยของผู้ประกอบอาหาร ถูกต้องตามหลักมาตรฐาน ผู้ประกอบอาหารต้องมีหลักฐานการตรวจสุขภาพ มีสุขภาพดี ไม่แสดงอาการเจ็บป่วยในขณะปฏิบัติงาน แต่งกายสะอาด สวมเสื้อมีแขน หรือเครื่องแบบ สวมหมวก หรือเน็ตคลุมผม สวมหน้ากากอนามัย ปิดปาก จมูก และสวมถุงมือที่สะอาด ใช้อุปกรณ์ในการหยิบจับอาหารปรุงสำเร็จพร้อมบริโภค ตัดเล็บสั้น ไม่ทาสีเล็บ ไม่สูบบุหรี่ และไม่ทำการใดๆ ที่จะก่อให้เกิดการปนเปื้อนต่ออาหารในขณะปฏิบัติงาน ผู้ปฏิบัติงานประกอบอาหาร มีความรู้ ความสามารถ และทักษะในการประกอบอาหารทุกขั้นตอน มีรายงานการประเมินการปฏิบัติหน้าที่ มีคุณธรรม จริยธรรม ซื่อสัตย์ มีความรับผิดชอบ อดทน และเสียสละ ทุ่มเทในการปฏิบัติงาน และมีการสรุปประเมินความพึงพอใจในการปฏิบัติงาน ด้านที่ 4 ด้านวัสดุอุปกรณ์สถานที่ และระบบสุขาภิบาลอาหาร สถานที่ประกอบอาหารและโรงอาหาร สะอาด เป็นระเบียบ บริเวณที่เตรียมปรุง ประกอบอาหาร และค่าความเข้มของแสงสว่างในบริเวณต่างๆ ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลอาหาร แยกเป็นสัดส่วนชัดเจน สถานที่เก็บภาชนะ และอุปกรณ์ในการประกอบอาหาร และอุปกรณ์ในการจัดเลี้ยง มีความสะอาด พร้อมใช้งาน มีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบ เป็นหมวดหมู่ มีการจัดทำทะเบียนคุมภาชนะอุปกรณ์ และมีแนวปฏิบัติในการดูแลรับผิดชอบภาชนะ อุปกรณ์ในการประกอบอาหาร มีระบบสุขาภิบาลที่เหมาะสม มีภาชนะใส่ขยะที่แข็งแรง มีฝาปิดมิดชิด และมีการเก็บล้างทำความสะอาดทุกสัปดาห์ นอกจากนี้ยังมีท่อหรือรางระบายน้ำที่มีสภาพดี ไม่แตกร้าว ด้านที่ 5 ด้านความปลอดภัยของสถานที่ประกอบอาหาร ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ มีมาตรการป้องกันอุบัติเหตุและอุบัติภัยในสถานที่ประกอบอาหารและโรงอาหาร มีแผนเผชิญเหตุในสถานศึกษา และมีป้ายนิเทศ เอกสารแนะนำการป้องกันอุบัติเหตุและอุบัติภัยในสถานที่ประกอบอาหารสำหรับผู้เรียน มีการบำรุงรักษาอาคารสถานที่ประกอบอาหาร โรงอาหาร และอุปกรณ์จัดเลี้ยงอย่างเหมาะสม โดยมีการรายงานการตรวจสอบ ซ่อมแซม และบำรุงรักษาอาคาร มีแนวปฏิบัติในการดำเนินการซ่อมแซม และบำรุงรักษาอาคาร และอุปกรณ์การจัดเลี้ยงผู้เรียน ให้มีสภาพเหมาะสมกับการใช้งาน การจัดการสารเคมี วัตถุเชื้อเพลิง และสารพิษ เรามีระบบการจัดการที่ปลอดภัย มีมาตรการในการป้องกัน ควบคุม และกำจัดสัตว์พาหะนำโรค มีคู่มือการใช้และการจัดเก็บสารเคมี วัตถุเชื้อเพลิง และสารพิษ และมีระบบการจัดการสารเคมี วัตถุเชื้อเพลิง สารทำความสะอาด สารฆ่าเชื้อโรค และสารพิษต่างๆ อย่างเหมาะสมกับประเภท พร้อมทั้งมีป้ายนิเทศกำกับการใช้งาน จากการดำเนินงานส่งผลให้ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยเป็นปีที่ 3 ติดต่อกัน ศูนย์การศึกษาพิเศษ ประจำจังหวัดเพชรบูรณ์ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพงานด้านโภชนาการ เพื่อสุขภาพที่ดีของนักเรียนทุกคน